โอเค ไม่มีใครสั่งว่าคุณต้อง exit เอ่อ ทั้งหมดในราคาเดียว คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มลงมาเริ่มไม่ดีออกบางส่วนเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออกบางส่วนเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ามันหลุดหลุดจริงๆก็ออกทั้งหมดก็ได้ หรือถ้าหลุดไม่จริง มันลงมาแค่แตะแตะแย่ๆแล้วยกกลับซื้อคืนก็ได้ ความทุกข์ในการเทรด หลายๆครั้ง ส่วนใหญ่คือ พอมาถึงจุดวัดใจ แล้วคุณตัดสินใจอะไรก็ตามที่คุณมารู้ทีหลังว่ามันผิด คุณรู้สึกเซ็งและคุณรู้สึกถอดใจกับมัน ยกตัวอย่างเช่น สมมติคุณออกหุ้นออก K-Bank ไปสมมตินะวันนี้คุณ stop K-Bank ไป ออกหมดเลย แล้วมันดีดกลับขึ้นมาทันทีพรุ่งนี้หรือปลายอาทิตย์ก็ได้สมมตินะพรุ่งนี้ยังไม่น่าดีดกลับแต่ว่าสมมติปลายอาทิตย์ดีดกลับมา คุณ แล้วมันดีดกลับมาแล้วราคามันแพงกว่าเดิมอ่ะมันแพงกว่าทุนเดิมหรือแพงกว่าจุดที่คุณ stop ออกไป คุณรู้สึกเซ็งแล้วคุณไม่อยากเข้า แล้วคุณรู้สึกว่าแม่ง มีความหวังกับตัวเนี้ยแต่มันไม่เป็นไปตามแผน แล้วคุณไม่อยากเข้าตัวนี้ นี่จะเป็น สิ่งที่ มันจะเฮิร์ตคุณและจะเป็นปมคุณในอนาคตได้อย่าทำใจผมคือ อ่าไม่มีศักดิ์ศรีในการเทรด การเทรดทำอย่างเดียวเพื่อเอาตังค์ ดังนั้นถ้าถ้าหุ้น มันดูท่าไม่ดีและทำให้คุณไม่สบายใจออกก่อนเลยบางส่วน นะครับหลุดจริงออกหมด ออกไปบางส่วนดันทะลึ่งยกกลับ ซื้อคืน ไม่เป็นไร ซื้อคืนปุ๊บลงต่อออกอีกไม่เป็นไร ถ้าคุณบริหารความเสี่ยงไว้ดีแล้วอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นและเวนี้ไม่ควรทำให้คุณพอร์ตแตก นะครับผมว่าวันนี้คนที่อาจจะ panic คืออะไรรู้ป่ะคนที่โหลดหุ้นไปไม่กี่ตัวโหลดหุ้นน้อยตัวแล้วคุณแล้วมันคืนเยอะวันนี้ มันทำกำไรวูบเยอะแล้วคุณแบบ มันช็อกอะหรือบางทีคนบางคนเทรดเฟกแล้วยังอยู่หน้าซื้ออย่างเงี้ยก็คุณจะแบบ คุณก็อาจจะทำอะไรไม่ถูก ในมุมมองผม การเทรดควรเป็นอะไรที่สบายๆทำได้เรื่อยๆควรจะเป็นการแบบ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไปสู่เป้าหมาย ไม่ใช่วิ่งไม่ใช่วิ่งสปรินต์อ่ะ ไม่ใช่มาราธอนด้วยซ้ำเพราะผมมาราธอนไม่ได้เดินไม่ไหววิ่งไม่ไหว ควรเป็นการค่อยๆเดินไปสู่เป้าหมายซึ่ง คิดอย่างนั้น แปลว่าการเทรดไม่ควรให้คุณไม่ควร คุณไม่ควรจะอึดอัดเป็นระยะเวลานานๆถ้าอึดอัดนานๆ แพ้แล้ว เห็นภาพนะ นะครับ เอ่อ